ตอนนี้พี่เริ่มอัดคลิปแล้วนะอย่าเพิ่งยุ่ง อาบน้ำเร็ว นี่คือการ ทำ ชุดนะครับ คือถ้าไป drop เนี่ยมัน drop ยากมากผมขอบอกไว้ก่อน วิธีการทำชุดอะไรต่างๆนะ ขาดเยอะเอาง่าย ขาดเยอะเหมือนกันแหละครับอุ้ย อันนี้เราตีผ่านไปแล้วแล้วก็ไปรับรางวัลนะครับ ตีไม่ได้เขาสักตัวครับ แย่เลย บรรยากาศในเกม Sword and Magic ก็ประมาณนี้แหละครับมันเป็นเกม MMORPG ครับ แบบ Open World เนาะ ก็มีหลายแมปเหมือนกันครับ แต่มันยังเป็นเกมใหม่ๆอยู่ครับมันยัง มาแค่นี้อยู่ครับแมปแบบเพราะว่าผมไม่รู้มันจะมาอีกเปล่านะแมปอะ คือ บอกไว้ก่อนนะ มันเป็นเกมที่ยังเปิดยังไม่ถึงเดือนนะครับ เสียงดังว่ะ เบาหน่อย คือมันเป็นเกมยังเปิดไม่ถึงเดือนนะครับผมไม่รู้มันจะมีอะไรมาอีกเปล่า แต่ ถ้ามาผมก็คงไปทำนะครับผมก็ไปทำอะไรต่อครับ เกมนี้ก็จะมีอยู่5สายนะครับแต่มีอีกสายหนึ่งยังไม่มาครับคือสายธนูยังไม่มาครับ ตอนนี้ก็มีนักผมเล่นนักเวทนะครับนักเวท ไอ้ที่ยืนอยู่นี้เนี่ยแม่มดนะครับแม่มด นักเวทจะใช้คาถาแม่มดเขาจะใช้เนี่ยไอ้ลูกที่มันหมุนๆรอบตัวพวกเขาครับ แล้วก็มี assassin นะครับ assassin คือนักฆ่า นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับ assassin เป็นยังไง โอ้ยแปลกแปลก เนี่ย assassin จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือสาย assassin มีผู้ชายนะครับ คนเดียวนะครับ คือมันยังไงเดียวมันไม่มีผู้หญิงมีแต่ผู้ชายครับ โอเคต่อไปก็นักดาบนะครับนักดาบ เอ้ยภาพไม่โหลด โหลดสิเฮ้ยภาพ แป๊บครับ มันค่อนข้างจะแหลก นี่นักดาบครับ ไม่โหลดแล้วนักดาบประมาณนี้แหละ นักดาบ นักดาบฮะอันนี้คืออันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ครับพลังรบของเขานะครับ นักดาบมันจะมีผู้หญิงกับผู้ชายนะครับเดี๋ยวผมออกไปเล่นนี้เสร็จเดี๋ยวผมออกไปให้ดูแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นักดาบเสร็จก็จะมีแม่มดแม่มดอยู่ไหนวะ อันดับเลเวล เห็นไหมครับเนี่ย แม่มดนะครับ นี่ครับแม่มด แม่มดจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือแม่มด มีผู้หญิงเดียวนะครับมีนักฆ่า นักฆ่าภาพไม่โหลดแล้วโอ้เป็นไรวะเน็ตแย่มากเลย ราคาเป็นอย่างนี้นี่คือแบบคือคนที่แบบเล่นมานานนะครับเขาได้ skin พวกนี้กัน แต่ผมไม่ได้อะเขาหรอก นักเวทนะครับ นักเวท โหลดสิ ไม่โหลดหรอก นะครับนักเวท จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นักรบ นี่ครับนักรบจะเป็นดาบใหญ่ๆอย่างนี้ครับ ความจริงมันมีหลายมันมี5สายครับแต่สายธนูไม่มาครับ ที่ผมเล่นอยู่ตรงนี้ก็เป็น นักเวทนะครับ นี่ครับ ชุดนะครับพวกชุดอวตารอย่างเงี้ยคือคุณจะต้องเก็บของให้ได้นะครับผมบอกก่อนนะครับ ถ้าคุณมีของครบคุณถึงจะได้ เนี่ย การจะปลดล็อกได้นะครับมันต้องมีของนะครับ นะครับเนี่ยมีของพวกนี้ครับเนี่ย ตอนนี้ผมขาดกางเกงกับ หัวนะครับ ตอนนี้ขาดกางเกงกับหัวนะครับ ซึ่งการทำได้คุณมัน drop ได้ครับแต่ drop มันค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับ งั้นก็ผมขอแนะนำให้ใช้วิธีนะครับสร้างเอาดีกว่านะครับ ชื่อชุดมหากาพย์ใช่ไหมครับ ขาดกางเกงครับขาดกางเกงกับหมวกครับลองดูครับมันใช้อะไรบ้างใช้หินหินนี่ใช้เยอะมากครับ และใช้อันนี้ด้วยนะครับนี่ อันนี้สามารถได้จากการ คือมันมีวิธีได้ง่ายๆด้วยครับ นี่ครับสามารถแลกได้ครับแลก นี่ครับเหรียญแห่งชัยชนะนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปลงเลย เนี่ย แลกได้นะครับ แต่เหรียญแห่งชัยชนะมันจะเอามายังไง เหรียญชัยชนะมันเอามาจากนี่ครับเอาจากได้จากนี่ครับนี่ ผมให้ดูนะครับ อธิบายรางวัลนะครับ คือถ้าคุณได้อันดับหนึ่งอ่ะของทีมคุณนะถ้าชนะคุณได้28เหรียญนะครับ แต่ถ้าคุณแบบได้อันดับท้ายๆแต่คุณทีมคุณชนะคุณก็ได้ประมาณสัก12เลยครับประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนทีมถ้าทีมคุณแพ้ ถ้าทีมคุณแพ้คุณจะได้ประมาณสักไหนนะ14ครับหรือ16นะครับ ไม่6เลยพูดผิดตลอดเลย ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็สนุกดีครับเกมนี้ครับ ถามเติมไหมก็เติมไปครับแต่เติมไปไม่มากนะครับเติมนิดเดียว ครับเกมนั้นนี่มันก็ต้องเติมอยู่แล้วอะแต่ก็เติมนิดเดียวพอครับ ถ้าคุณแบบขยันเล่นบ่อยๆอะคุณก็น่าจะได้แหละ เนี่ย ของคนนี้เขา drop เอาก็ได้ นี่ครับอุ้ยเอฟเฟกต์ของผมตกนะครับ เนี่ยเดี๋ยวปรับไป 3D ก่อนมันโคตรแหลกเลยบอกก่อน ไม่มังกรมัน มีน้อยจังอะเดี๋ยวผมไปเซิร์ฟ5ดีกว่า เราต้องทำการย้ายครับแม่งตีไม่ได้กับเขาสักทีครับ ไหนดูดิ โอ้โห มันก็มีคนเดิมว่ะ งั้นเอาไว้เดี๋ยวผมจะมาตีนอกรอบแล้วกันเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอไปดู อันนี้ผมจะไปเล่นนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอมันจับคู่ครับรอมันจับคู่ก่อน ระหว่างเราจับคู่เราก็ตีไปครับ เกมช่วงนี้ผมก็จะลง Eluna กับ ROV นะครับแล้วเกมนี้ด้วยครับถ้าแบบ อยากให้ลงเรื่อง Eluna ครับถ้าใครอยากให้ผม ไปตีบอสอะไรก็คอมเมนต์บอกนะครับบอกได้ครับบอกมาเถอะครับผมไปตีให้แน่ครับ นะ อ้าว มาแล้วมาแล้ว แสดงหาห้องเจอแล้วครับ ให้ทำอะไรบ้างนะไปตีหอคอยธนูใช่ไหมครับ อุ้ยเอฟเฟกต์หาย เกมนี้เลเวลตันที่70นะครับ แต่คนที่เลเวล70ผมยังไม่เคยเห็นเลย เคยเห็นมากสุดก็50นะครับ51ประมาณนี้แหละ โอ้โอ้โอ้ไอ้นั่นไอ้นั่น โอ้ตายนะครับอย่างนั้น อันนี้งงเหมือนกันครับอยู่ดีๆกระโดดมาครับ โอเคครับเราต้องทำลายไอ้หอคอยนั้นให้ได้ครับ ไอ้นี่ เออกลัวมันจะเรียกเพิ่ม โอ้ย โอ้ยหำฮิว มึงฮิวเหรอ โอ้ย เล่นดีๆสิ คล้ายเกมโมบาย บ้าครับโมบายอะไรล่ะโอ้ยอุ้ย แม่งตีแรงว่ะ โอ้ยตายเลย นักเวทเราจะปอนะครับ โอ้ให้จะทำ quest ผ่านเนี่ย คือมันต้องช่วยกันตีนะ นักเวทนี่ปอครับแต่ skill ผมมันเข้าเบาเบา เขียน อ๋อมึงตีอ่ะมึงตีอ่ะ ตันไปตันไปฆ่าใครเมื่อกี้ฮะ เออมันรู้ซะมั่งครับ ไผ่เป็นไผ่ แม่งตีหอคอยกูเฉย หอธนูดิหอคอยบ้าอะไรล่ะ อุ้ยมาไงวะน่ะ โอ้ยแม่ง เกมนี้แม่งก็มีบั๊กอยู่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย คือมันมองไม่เห็นนะครับมันมองไม่เห็นเห็นไหมผมไม่ค่อยเห็นเพื่อนร่วมทีมรู้เป็นไรครับเกมนี้ ทุกคนเห็นไหมครับเมื่อกี้มันมาจากไหนอะผมยังไม่รู้เลยนะ บุญมันพาเพื่อนมา แม่งพาเพื่อนมา ไอ้เวน ทำไมทีมเรา โอ้ทีมเราไม่เก่งเลยครับบอกเลยครับทีมเราไม่เก่ง ไม่เก่งเลยจะแจกกันเยอะด้วย สกิดเรียกกันมาครับ เนี่ยครับทำไมมัน skill ผมวืดมากเลยนะ หรือไม่ skill มันแบบถ้ามันแบบเป็นสายเติมขึ้นมาแล้วก็ผมก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะ อุ้ยมันติมาไงวะน่ะ คือทีมเราไม่เก่งแน่นอนครับแม่งกากนะ เนี่ยปกติผมจะไม่ได้อยู่อันดับต้นนะผมจะอยู่อันดับท้ายๆตลอดเลย แสดงว่าทีมเราไม่เก่งครับผมบอกเลย ทีมมันไม่เก่งครับ มันบอกเลยนะไอ้ทำลาย quest นี่มันทำลายพนูมันก็ทำยากเหมือนกันนะ มันไม่ได้ทำง่ายๆสิ เอาก็ พวกนักรบ defense มันจะเยอะนะครับ defense จะเยอะพวกกายภาพจะตีไม่เข้า
ครับ ครับ ยังครับ เดี๋ยวเปิดครับ
นี่ครับมันล็อกแล้วมันไม่ค่อยไปให้นะครับ skill มันก็แย่อย่างนี้ครับ ครับ bug ใช่ไหมครับ bug มันเยอะ bug มันเยอะอุ้ย ผมได้ที่โอ้ยให้ลองที่4ได้7เอาเถอะ ผมก็ไม่ใช่จะเก่งเหมือนคนอื่นเขานะครับ ผมไม่ใช่พวกสายเติมนะ เพราะฉะนั้นผมก็ แพ้นะครับ เกมนี้ใครเติมเยอะก็ได้ก็เก่งเยอะนะทุกเกมเป็นอย่างนี้หมดแล้วครับ ทำใจทำใจ เอาชนะศัตรู5ตัวนะครับโอ้โหไม่ไหวครับไม่ไหวหมอกไม่ไหว เดี๋ยวลองไปตีลองเข้าด่านให้ดูนะครับหนึ่งด่านครับรอครับ เดี๋ยวลองเข้าดูครับว่าระบบเป็นยังไงครับ มันก็มีหลายระบบครับก็ถือว่าเป็นเกมผมบอกครับไม่ถึงจิกแล้วบอกครับไม่ถึง500เมกะไบต์ครับ300เองครับ300คือมันจะเล็งเป้ามั่วมากครับ ผมก็เลยยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ เนี่ยครับ ผมว่ายิงธรรมดาไม่ยังแรงนะครับมันไม่ยอมหันด้วยนะประเด็นนะ ไม่รู้ทำไมมันหันยากยากเกมนี้ เนี่ยครับมันหันมั่วนะครับมันหันมั่วตลอดเลยครับไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวแม่งมันจะซูมผมเนี่ยนะเนี่ยมันจะซูมเองตลอดอย่างเงี้ยครับผมว่ามันซูมทำบ้าอะไรเหมือนกัน ไม่ถนัดเลยอย่างเงี้ย มันซูม ตีพลาดบ่อยมาก ปกติเวทเขาห้ามตีพลาดไม่ใช่เหรอ โอ้ยเจ็บครับเจ็บเจ็บครับเจ็บแล้วเนี่ย นี่คือ skill ท่าไม้ตายครับแต่ละสายจะไม่เหมือนกันนะครับ skill ท่าไม้ตาย ดูอลังการงานสร้าง คล้ายๆ โอ้เวลาไม่ทันนะครับแม่ไม่ไหว แต่เขาบอกให้ผ่านนะ ให้ผ่านให้เฉย
It's not going to end like this. My power is infinite.
ได้2 ดาว มันติดเสียเวลาตรงพวกลูกกระจอกครับมันเล็งมั่ว อ๋อแม่งเรื่องมากให้3 ดาวด้วย คือมันได้ยาก บอกเลย คือมันติดตรงนั้นด้วย ว่าผมจะมาตีนอกรอบแล้วกันนะ ครับ นี่นะครับ บรรยากาศเกมก็เป็นอย่างนี้ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ แค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ